พามาดูข้าวโยนกันค่ะเพื่อนๆ แปลงนี้จะเป็นข้าวโยนนะคะ เขาก็ถอนกล้าแล้วก็เอามาโยน เป็นกำเป็นกำกันนะคะ นี่ข้าวโยนแปลงนี้ ข้าวโยนก็จะดีที่ว่า มันก็จะคุมน้ำได้ได้ง่าย เพราะว่าต้นเขาจะสูงเร็ว แล้วก็คุมหญ้าได้ดีกว่าข้าวหว่านนะคะ นะคะเพราะต้นเขาจะสูงกว่าหญ้าเนาะ ก็จะคุมหญ้าได้ดีกว่ากันนะคะ ข้าวโยนนะคะนี่ ก็จะคุมน้ำได้เร็วหญ้าก็จะไม่ค่อยเยอะนะคะ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นข้าวหว่านค่ะเพื่อนๆส่วนนี้จะเป็นข้าวหว่าน ข้าวหว่านเนี่ยคุมหญ้ายากค่ะเพราะว่าหญ้ากับข้าวเนี่ยเขาจะขึ้นมาพร้อมกันเลยนะคะ คุมหญ้ายากหน่อย